ก้าคอที่าคอที่ขาเก๋วข้าเก๋วฮักเกลีลอขเกลลอขาดูขาดูงาดูแคลกงลกซาเพซาเพซาบีซาบีซาติผ้าซาติผ้าชาควีเมชาควีเมยัอยู่ขอยันอยู่ขอดาวาซูดาซูทาตขีทาตขีดาตะดาดาตะดานาซี นาซีปาะคอปาะคอผ้าแปวิผ้าแปวิากู้ปาดกูมาดุตามาดุตายาอ่อทอยาออทอรากิรากิราเกะทอรากะทอวากาวะวากาวะตาดูขอตาดูขอฮากิลอฮกิลออาคิซอากิโซฮากเตะ พุณไอโฟนดิสานิสุจิย่าอ่คาโกทิคาโกวะคาเคลโลคาดูงาดูเคลซาเพลซาบิซาเตพาชาคุยเมะญานยยโคตาวาสุทาตะคีตาตะดานาซีปะตะโคพาตะวีปะตะกูมานิตะมาดิตะยาโอทอ

ดาดาทาทาดาดานานาปะปะบะปะปะยูยูเวปะปะปะทาทาบาบาอืมมามายาราลาวาตาฮ่าอ่าอเค ပြေသာမှာဂျီးဘယ်နှလုံးရှိလဲ26လုံး26လုံးရှိရဲ့เนาะကကော်ချီရနေဘရောကกระเทที่26လုံးရှိရဲ့အဲ့ဒီဂျီးကိုအာကရင်လို啊လှိဖဲမိုးဘွားဘယ်လိုခေါ်လဲဂျီးဖဲမိုးဘွားအာလှိဖဲမိုးဘွားဂျီးလို့ခေါ်ရဲ့မြန်မာစာမှာဆိုရင်ဂျီးဘယ်နှလုံးရှိလဲ33လုံးမြန်မာစာမှာ33လုံးရှိရဲ့ဒါပေမဲ့ ကရင်စာမှာじゃလီဖ ्ले မိုးပွားဆိုတဲ့ပြီးอ่ะဘယ်နှလုံးရှိလဲ26လုံး26လုံးရှိတယ်အဲ့ဒီမှာ26လုံးမှာမအတန်လေးတွေကမြန်မာလိုအတန်ွတ်တူတယ်မတူတဲ့ဟာလေးကဒီမှာဂကလေလောဂဟဒုခဟဒုခနဲ့ဒတဒဒနဲ့